สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้อยู่กันในเกม Cthulhu Death May Die ซึ่งวันนี้จะอยู่ในช่วงเล่นแล้วเล่านะ ก็จะมาเล่า Cthulhu Death May Die ซีซั่นหนึ่งซึ่ง จะมีทั้งหมด หก เนื้อเรื่องอ่าแล้วก็ จะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละเนื้อเรื่องที่เราเล่นกันนั้นน่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ก็จะเริ่มจาก เนื้อเรื่องแรกเลย อันนี้ ซีซั่นหนึ่ง episode หนึ่ง Blasphemous Alchemist ก็เนื้อเรื่องมันก็จะประมาณว่า อันนี้นะ อะไรจะแย่ไปกว่าเจ้าพวก cultist ก็คือเจ้าพวก cultist ที่ชอบจุดไฟนั่นเอง ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่เจ้าพวกนั้นมันจะ ทำพิธี เรียกเทพโบราณออกมา เราก็ จะต้องไปทำลาย ห้องแลบห้องวิจัยของพวกมัน แล้วก็ ถ้าเกิดทำลายมันพังแล้วก็คงจะหยุดยั้งการ ปลุก เทพโบราณของพวกมันได้ ต่อไปนั่นก็คือเนื้อเรื่องก่อนเข้าฉากกันนะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาจะเข้า เล่นแต่ละฉากมันก็จะมีเนื้อเรื่องย่อๆเล่าให้ฟัง ต่อไปพิธีวิธีทำลาย พิธีกรรมก็คือต้องทำลาย ห้องแลบ สี่จากห้าแลบก็ไม่ต้องทำลายทั้งหมดก็ได้แค่ทำลายสี่แลบก็พอแล้วเนาะ พอ วิธีทำลายแลบก็คือต้องทำความเสียหายให้มากกว่าสี่ สี่หรือมากกว่าสี่ขึ้นไปก็แลบมันก็จะทำลาย เนาะแล้วก็เมื่อ ไอ้เทพโบราณ โทเค็นเทพโบราณเคลื่อนที่ก็ให้วางไฟหนึ่งอัน ใน ทุกๆพื้นที่ที่มี cultist อยู่แล้วก็ยังไม่มีไฟทีนะก็ไม่ต้องวางซ้ำ แล้วก็จะเป็น action พิเศษประจำด่านก็จะมีอันแรกก็ดับไฟ ก็ให้ทอยเต๋า เพื่อดับไฟ ซึ่งปกติแล้วเวลาเรา โดนไฟในฉากอื่นนะมันจะไม่สามารถดับไฟได้แต่ว่าฉากนี้มันจะ มันจะพิเศษหน่อยก็คือสามารถดับไฟได้ ต่อไปก็จะเป็น action ทำลายไอห้องแลบเมื่อกี้มัน ก็คือให้ทอยเต๋า ใน ถ้าเกิดเราอยู่ในที่ที่มีแลบอะเนาะเราก็ทอยเต๋าสำเร็จ ก็จะสร้างหนึ่ง damage ใจแลบแล้วก็ถ้าเกิดทำลายได้ สี่ damage หรือมากกว่านั้นก็จะสามารถทำลายแลบได้ แล้วพอตอนเราทำลายแลบเสร็จ เราให้พลิกดูด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบางทีทำลายแลบแล้วมันก็จะมีผลแลบระเบิดหรือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรก็ว่าไป ก็นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลของด้านหนึ่งก็นี่คือแผนที่ก็สังเกตได้ว่าเริ่มต้นอ่ะ มันก็จะมีแลบแลบก็คืออันนี้เนาะอันฟ้าเนี่ยมันก็จะวางอยู่ ตรงนั้นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่อ่ะ สี่ที่ตรงนี้ แล้วก็ต้องเดินไปทำลายแลบ เอ้ย ไม่ใช่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าที่ เราทำลายแค่สี่แลบอ่า แล้วทีนี้ในฉาก มันก็จะมี มอนสองตัวนี้ประจำด่าน ก็จะเป็น ไฟแวมไพร์ ไฟแวมไพร์นี้ก็คือเวลามันโจมตีอ่ะ มันจะวางไฟด้วยในพื้นที่ที่มันอยู่ มันก็จะน่ารำคาญนะ <laughs> เพราะว่าไฟเต็มไปหมดเลยฉากนี้ แล้วก็ไอตัวนี้เบคคี เบคคีนี้ก็ อ่าใช้เต่าดำหนึ่งลูก เต่าเขียวสองลูก แล้วก็ถ้าเกิดได้รูปดาวก็นับเป็นสเตทด้วย ตัวเบคคีนี้ก็เฉยๆนะ ไม่ค่อยมีอะไร ก็จบไปสำหรับด่านหนึ่ง ต่อไปฉากสอง อ่า Tomb of Madness เนาะ ในเรื่องฉากสองนี้ก็ จะมีว่า สุสานที่อยู่ใต้คฤหาสน์วอลเลตนั้น ได้มีคนพูดว่ามันโดนคำสาปแล้วก็ ฮอลเลต วอลเลต น่าจะเป็นเจ้าบ้านนะนะ ก็มีชื่อเสียงที่ไม่ดีในการในพวกทำนองที่ว่าค้าอวัยวะ แล้วก็สะสมพวก ตำราต้องห้ามอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ถูกสงสัยว่าเป็นพวกพ่อมดด้วย บางทีเขาอาจจะเป็นไอ้พวกสาวก ไปทำพิธีกรรมปลุก เทพโบราณอีกเราก็จะต้องไปจัดการเจ้าพวกสาวกพวกนั้นเพราะสาวกพวกนั้นมันจะไม่พูด พอเราจัดการมันแล้วเราก็จะ ค้นศพมันเพื่อที่จะหาคำตอบ ประมาณนั้นแล้วก็ วิธีหยุดยั้งพิธีกรรมก็คือ ต้อง ได้รับสอง โทมอ่าก็จะได้รับสองตำราสองอันนะจากสี่ ก็จะหยุดยั้งพิธีกรรมได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเทพโบราณเคลื่อนที่ จะต้อง อัญเชิญคันติส ไอสาวกหนึ่งตัว ไปไว้ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ที่สุด กับไอตำราที่ยังไม่ได้ถูก เก็บไปเนาะ แล้วก็กฎพิเศษ ถ้านักสืบตาย ไอ้โทเค็นความรู้ต้องห้ามนะก็จะ ตกแล้วก็เอากลับเข้าไปในกองแล้วก็ไปสับรวมกัน แล้วก็ก่อนที่พิธีกรรมจะถูกทำลายถ้าเกิดว่า เราจัดการ ฆ่าพวกคันติสได้ใช่ไหมปกติเวลาเราฆ่า ศัตรูเสร็จเราก็จะเอา minifig ของพวกศัตรูออกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องก็คือให้จับมันนอนล้มไป ให้ไปคล้ายๆกับว่าอ่ะมันสลบไปแล้วเราก็อ่ามันมันตายแหละ <laughs> แต่ว่าศพมันยังอยู่เราก็จะไปคุยศพเพื่อที่จะไป หา ไอ้โทเค็น แล้วถ้าเกิดว่าพิธีกรรมอ่ะสำเร็จไปแล้วก็เวลาเรา ปราบพวก cultist ได้ก็เอามันออกจากเกมตามปกติเนาะไม่ต้องไปจับมันล้มแล้ว แล้วก็จะเป็น action พิเศษประจำด่าน Loose Cultist Body ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเวลาเราจัดการ cultist ตายแล้วใช่ไหมก็ล้มตัว figure มันลงไปแล้วทีนี้ถ้าเราอยู่ในช่องเดียวกับมันก็ใช้ action นี้คุยศพเราก็ให้ทอยถ้าเกิดได้สำเร็จสองบวกขึ้นไปก็ให้เอาศพมันออกแล้วก็ไปจั่วไอ้โทเค็นความรู้ต้องห้ามมาหนึ่งอันจากกองแล้วก็เอามาไงหน้าแล้วก็เก็บไว้ที่ตัวนักสืบแล้วก็ไอ้โทเค็นความรู้ต้องห้ามนี้ก็สามารถ trade กันได้กับเพื่อนเนาะแล้วก็อีก action หนึ่ง action ประจำด่านก็คือ Claim Tome ก็คือต้องมีไอ้ความโทเค็นความรู้ต้องห้ามอ่ะสองอันก่อนที่เหมือนกันด้วยนะเออแล้วก็ต้องเดินไปที่พื้นที่ที่มีไอ้ตำราตั้งอยู่เราก็จ่ายสองโทเค็นเพื่อที่จะเอาตำรามาได้ประมาณนั้นเพราะเป้าหมายของเราก็คือต้องเก็บตำราให้ได้สองจากสี่อันใช่ไหมเนี่ยเราก็มาดูแผนที่เนี่ยตำรามันก็จะมีวางอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็ตรงนี้อ่ะอาจจะมีตำราอยู่สี่อันสี่มุมเลย <laughs> แล้วก็เนี่ยจะมีไอ้โทเค็นความรู้ต้องห้ามเนี่ยที่เราจะต้องไปปราบไอ้พวก cultist ให้ได้ก่อนพอปราบเสร็จก็ล้มมันนอนลงจากนั้นเราก็ไปคุยศพมันคุยศพมันก็จะเจอไอ้พวกเนี้ยแบบสุ่มมันมันไม่ใช่มีสี่อันไงมันจะมีแปดอันก็คือมันจะมีอย่างละสองเนาะถ้าเกิดโชคดีคุยแล้วก็ได้อันเหมือนกันแล้วก็เดินมาเปิดอันนี้อันนี้ก็วางสุ่มนะ <laughs> มันก็จะเสียเวลาหน่อยแต่ถ้าโชคดีเจอเร็วก็จบเร็วอืมประมาณนั้นแล้วก็มอนประจำฉากนี้ก็จะมีสองตัวเหมือนเดิมก็จะเป็นกูลกูลก็สองเต่าเขียวหนึ่งเต่าดำไอตัวนี้ถ้าเกิดเราตีมันแล้วมันไม่ตายอ่ะมันจะซัมมอนเพื่อนมันนั่นออกมาในช่องเดียวกับมันแต่เรื่องมันแค่สองอ่ะ <laughs> ปกติก็เอาเอามันตายอยู่แล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Chthonian Entity ไอตัวเนี้ยดูดูเต่าดำสี่ลูกเต่าเขียวอีกหนึ่งลูกแล้วก็เวลามันโจมตีอ่ะมันจะตีแบบมันเอาหนวดฟาดแบบพวกพะพวกพะคือโดนนักสืบทุกคนเลยที่อยู่ในช่องเดียวกับมันและช่องข้างๆด้วยและช่องข้างๆด้วยนะคือคือดุมากไอ้ตัวนี้เลือดแปดด้วยตีก็แรงตีกระตีกระจายตีโดนทุกตัวโหดอ่ะนี่จบไปด่านสองต่อไปด่านสามเนาะด่านสามเดนมาอะไรเนี่ยมาคาราบัตมาคาบี้มาแคป <laughs> อะไรสักอย่างโอเคไม่เป็นไรมาดูกันอ่ะเนื้อเรื่องเนาะ ด่านนี้มันก็จะมีงานแฟนซีแฟนซีปาร์ตี้เต้นรำนะเต้นรำสวมหน้ากาก แล้วทีนี้ก็จะมีไอ้พวกสาวกแอบเข้ามาปะปนอยู่ในเหล่านักเต้น เราก็ต้องไปค้นหาว่าเฮ้ยใครมันเป็นพวกสาวกมั่งเราก็ต้องจัดการมันให้ได้ก่อนที่มันจะ นั่นแหละเหมือนเดิม <laughs> อัญเชิญเทพโบราณ อ่ะเราก็มาดูวิธีทำลายพิธีกรรมก็คือต้อง อ่า พาไอตัวสาวก สี่คน นั่นแหละไปที่ห้องด้านหน้าให้ได้อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่า โทเค็นเทพโบราณเคลื่อนที่เนาะ ไอถ้าเกิดว่าสาวกอ่ะ ไอ นักเวท sorcerer นั่นแหละไอสาวกนั่นแหละถ้าเกิดว่าเรา ต้อนมันมาแล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันไปอยู่รวมกับ นักเต้นคนอื่นแล้วถ้าเกิดเทพโบราณเคลื่อนที่ปุ๊บ ไอตัว cultist อ่ะ มันจะ พลิกพลิกกลับ ก็คือมันจะหนีเข้าไปซ่อนในฝูงชน เออ แล้วก็ เวลามันพลิกกลับเสร็จแล้วยังไม่พอมันต้อง shuffle ด้วยก็คือสลับสลับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราพลิก คือเจอตัว นักเวทแล้วอ่ะ ต้องรีบพานไปห้องด้านหน้าให้เร็วที่สุดไม่งั้นถ้าเกิด เทพโบราณเคลื่อนที่ปุ๊บ มันจะอาศัยจังหวะชุลมุนแล้วมันก็จะ แอบเข้าไปในฝูงชนอีกเออ กฎพิเศษ ถ้าเกิดว่าอ่า นักเต้น ถูกฆ่าตายแล้วถ้าเกิดว่า ไอตัวที่ถูกฆ่าตายอ่ะเป็น นักเวทเป็นเป็น cultist นะนะ ก็ให้หงายหน้าไว้อย่างนั้นเออ ก็ถือว่ามันไม่ตาย มันสามารถหลบหนีต่อได้ ประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นนักเต้นตายก็คือเอาออก ไปเลย แล้วเกิดพิธีกรรมสิ้นสุดแล้วก็ให้เอานักเต้นโทเค็นนักเต้นออกทั้งหมดเลยจากกระดานแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่จะส่งผลกระทบก็จะถือว่าไม่ส่งผลกระทบแล้วอ่ะต่อไปก็จะเป็น action พิเศษนะก็ interrogate ก็สืบสวนก็ถ้าใช้ action นี้ก็จะ หงาย ก็คือไปเปิดหน้ากากของนักเต้นอ่ะสองคนใน พื้นที่เดียวกับเราเออดูว่าให้มันเป็น นักเวทหรือว่าเป็นนักเต้นอ่าถ้ามันเป็นนักเวทก็ หงายหน้ามันไว้แต่ถ้าเป็นนักเต้นก็คือพลิกหน้ากลับ แล้วก็อีก action หนึ่งก็คือ เคลื่อนย้ายนักเต้นอ่า move อ่าเคลื่อนที่นักเต้น ก็รวมทั้งไอ้นักเวทด้วยนะ ในพื้นที่เดียวกับเรา ให้เคลื่อนที่ห่างออกไปได้สองช่อง เพราะว่านี่เราต้องมาดูแผนที่ นี่แผนที่ ตรงนี้จะเป็นห้องเต้นรำ ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ชั้นสอง ซึ่ง ชั้นหนึ่งกับชั้นสองอ่ะจะมีตัว สาวกที่เป็นนักเวทอ่ะสองคนซ่อนอยู่ในบรรดา นักเต้นทั้งหมด ชั้นสองก็จะมีสองคนเหมือนกัน เมื่อเรา รู้ว่าไอ้คนไหนเป็นนักเวทปลอมตัวมาแล้วเราก็จะเนี่ยต้องดันดันดันมันมาให้ถึงตรงนี้ให้ได้ ทั้งหมดจากชั้นหนึ่งชั้นสองด้วยสี่ตัวต้องดันมันมาตรงนี้ ให้ได้ เราก็จะสามารถทำลายพิธีกรรมได้ ต่อไปก็จะเป็นมอนในด่านนี้เนาะมอนด่านนี้ก็จะมีดิฟวัน กับ Hunting Horror ดิฟวันนี้ก็ธรรมดานะไม่ไม่ไม่โหด ถ้าเกิดมันตีเรา โดนไม่ว่าจะ damage เท่าไหร่ก็ตาม ก็จะอัญเชิญดิฟวันใหม่ตัวหนึ่งในพื้นที่เดียวกันแต่ว่าดิฟวันตัวที่อัญเชิญมาใหม่นั้นจะยังไม่ตีก่อนนะตานี้ไม่งั้นมันจะเป็น loop ดิฟวันออกมารัวๆเลยไม่ได้โอเค แล้วก็ต่อไป Hunting Horror ไอตัวนี้ก็ดุนี่เต่าดำสามลูก อ๋อไม่ไม่ดุเท่าไหร่นะไอตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่ามัน โดนตีแล้วมันไม่ตายไอคนตีออกมานั้นก็จะโดน หนึ่ง addition sanity ก็โดนหนวดไปหนึ่ง โดนบ้าไปหนึ่งบ้าก็เฉยๆไม่ไม่ไม่ดุเท่าไหร่อ่ะก็จบด่านนี้นะ ต่อไป ด่าน C Eldritch Idol ก็เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องก็ เจ้าพวกคันติดบ้าก็จะไปนั่นแหละ <laughs> ทำพิธีกรรม เรียกเทพโบราณออกมาอีกแล้วแล้วมันก็จะไปฆ่า สังสังเวยชีวิตผู้บริสุทธิ์ในคืนนี้มันก็เป็นคืนวันอังคารธรรมดาธรรมดาอีกคืนหนึ่ง แต่ว่างานของเรานั้นบ้าคลั่งยิ่งกว่าเพราะว่าเรานั้น จะต้องไปหลบซ่อนอยู่ในเงามืดเพื่อที่จะช่วยพวกเขาอ่ะ จะหลบซ่อนในเงามืดยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เพื่อทำลายพิธีกรรมก็คือต้องอ่า overload ก็คือแบบ ทำให้ กีดอ่าประตูมิติมันเหมือนกับมันมันเกินพิกัดอะพลังงานเกินพิกัดอะไรเงี้ยเรา มันก็จะพังก็คือต้องไปทำให้ ประตูมิติสองประตู มันมีพลังงานเกินพิกัดนะแล้วทีนี้พอตอน โทเค็นเทพโบราณเคลื่อนที่อ่ะ มันก็จะ พิธีกรรมก็จะพังทลายอ่ะประมาณนั้นนะเดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นยังไงต่อเออเว้นเมื่อเทพโบราณเคลื่อนที่ การ์ดแต่ละคน เคลื่อนที่หนึ่งช่อง เข้าใกล้นักสืบอ่ะแล้วก็ข้อสองจากนั้นนักสืบถ้าเกิดว่าถือ artifact ก็ถืออ่าวัตถุโบราณอยู่นะ แล้วก็อยู่ อยู่ช่องเดียวกับการ์ดก็จะ โดนจับอ่าแล้วถ้าเกิดโดนจับปุ๊บไอ้วัตถุโบราณก็ต้องทิ้งไว้ที่พื้นที่นั้นแล้วก็จะต้องเคลื่อนที่ไปยังห้องขัง โดยศัตรูไม่ตามนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูแผนที่กันอีกทีแล้วก็ข้อสามหลังจากนั้น ถ้าเกิดว่านักสืบถือ artifact ได้สองชิ้นแล้วก็ไปอยู่ช่องเดียว อ่า artifact สองชิ้น ที่ไม่ซ้ำกันด้วยนะแล้วก็ไปอยู่ช่องเดียวกับ gate ไปอยู่ช่องเดียวกับประตูมิติอ่ะเออ มันก็จะเกิดการ overload ก็คือเกินพิกัด แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ที่ประตูมิติสองประตู พิธีกรรมก็จะถูกทำลายตามที่บอกไปข้างต้นแล้วก็กฎพิเศษ ถ้าเกิดว่าพิธีกรรมโดนทำลายไปแล้วอ่ะก็จะเอาตัวการ์ดยามออกจากบอร์ดทั้งหมดเลยแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่เกิดกับ ยามก็จะไม่ส่งผลและ ก็มาดู action พิเศษกัน อ่านี่เบี่ยงเบนความสนใจของยามก็คือเลือกยามหนึ่งคน ที่อยู่ห่างจากเราไปสองช่องแล้วก็ ย้ายเคลื่อนที่ยาม คนนั้นน่ะ ได้สองช่องก็เหมือนกับประมาณว่าโยนก้อนหินไปโป๊ะโป๊ะยามมันก็เฮ้ยเสียงอะไรมันก็จะเดินตามไปดูอะไรประมาณนั้นแล้วก็อีก action หนึ่งก็คือ pick up artifact ก็คือหยิบหยิบวัตถุโบราณเนาะ ก็หยิบวัตถุโบราณกี่ชิ้นก็ได้ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกับเรา แล้วก็นักสืบที่ถือ วัตถุโบราณนั้นก็ จะได้ รับผล คือไอ้วัตถุโบราณมันก็มีเอฟเฟกต์ของมันนะนะจะได้รับผลของเอฟเฟกต์ จากวัตถุโบราณด้วยแล้วก็ วัตถุโบราณนั้นก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ ถ้าเกิดนักสืบตาย ก็จะต้องทิ้งวัตถุโบราณลงบนพื้นที่นั้นอ่ะทีนี้เรามาดูแผนที่กันนิดนึงอ่านี่แผนที่ ก็จะมีเซลล์เซลล์อยู่ไหนวะห้องขัง เซลล์ห้องขังห้องขังอยู่ไหนเนี่ย อ่ะนี่ห้องขังคุกคุกอยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็จะมียาม ยามสองตัว สามตัว เดินอยู่สี่ตัวตัวนี้ด้วย อืม ทีนี้มันก็จะมีนี่ artifact เนี่ยก็จะมี artifact ตั้งอยู่หลายที่เลย อืม ก็ประมาณนั้นพอเราหยิบ artifact สองอัน ที่ไม่ซ้ำกันแล้วเราก็มายืนที่ gate gate แดง gate ฟ้า gate เหลืองก็ได้ตรงไหนก็ได้ เพราะถ้าเกิดว่าไปยืน แล้วทีนี้เทพโบราณเคลื่อนที่ถ้าเกิดเราไปยืนครบสองอันพิธีกรรมก็จะถูกหยุดยั้งเนาะก็ประมาณนั้นไม่ยากเท่าไหร่หรือเปล่า <laughs> แล้วก็มาดูมอนในด่านนี้กัน อ่ะมอนในด่านนี้ก็ตัวเดิมๆเบคคีเบคคีก็ เต่าเขียวสองลูกเต่าดำหนึ่งลูกแล้วเต่าเขียวถ้าเกิดว่าได้ดาวก็นับเป็นสำเร็จด้วย อืมมันก็จะตีแรงขึ้นมาหน่อยเบคคีส่วนซ็อกกอดซ็อกกอดนี้เต่าดำสองเต่าเขียวสอง แล้วก็ไม่ว่ามันจะโจมตีหรือถูกโจมตีแล้วถ้าเกิดขึ้นหน้าหนวดมันก็ให้บวก เพิ่มอีกหนึ่งหนวดก็คือถ้าเกิดได้หนึ่งหนวดก็เท่ากับสองหนวดโดนสองหนวดก็เท่ากับสี่หนวดอันนี้เนี่ยทำให้บ้าเร็ว <laughs> โอเคจบ ต่อไป จะเป็นด่านห้าเลยนะ Accurate Tile เนื้อเรื่องก็บอกว่าอ่ะเมืองเล็กๆอ่าการเมืองเล็กๆแต่ว่าเป็นปัญหาใหญ่ ก็จะมี สองตระกูลนะที่ไม่ถูกกันก็เราจะต้องพาสองตระกูลเนี่ยหนีออกไปจากเกาะนี้ให้ได้ก่อนที่พวก สาวกอ่ะมันจะ ฆ่าคนในตระกูล สองตระกูลเนี่ยเพื่อที่จะเหมือนเดิม <laughs> เรียกเทพโบราณออกมาเออ วิธีการหยุดยั้ง พิธีกรรมก็คือต้องพา คนตระกูลอันเลน สามคนแล้วก็ตระกูลมาสสามคน ไปที่เรือแล้วก็ออกจากเกาะนี้ให้ได้อ่านั่นคือวิธีการทำลายพิธีกรรม เมื่อเทพโบราณเคลื่อนที่ โทเค็นผู้เฒ่าที่อยู่ในห้องคาตาคอมอ่ะไอ ห้องใต้ดินเนี่ยก็จะถูกฆ่าเพราะฉะนั้นต้องรีบพาผู้เฒ่าเนี่ยออกห่างจากคาตาคอม แล้วก็ถ้าเกิดว่า ยังไม่โดนฆ่าใช่ไหมก็ เคลื่อน โทเค็น ผู้เฒ่าทั้งหมดเลย ที่ไม่ได้อยู่บนเรือหนึ่งช่องเข้าหา คาตาคอม อืมเข้าหาไอ สุสานใต้ดิน แล้วถ้าเกิดว่า มีผู้เฒ่า ฝ่ายไหนก็ตามโดนฆ่าตาย สามคนแล้วก่อนที่พิธีกรรมจะหยุดยั้งก็ถือว่าฉากนี้นักสืบพ่ายแพ้เลยเพราะว่าผู้เฒ่ามันมีทั้งหมดห้าไง ใช่ไหมถ้าโดนฆ่าสามก็เหลือสอง แล้วทีนี้ ตามเงื่อนไขก็คือว่ามันต้อง เนี่ย พาผู้เฒ่า ฝ่ายละสามคน ถ้าโดนฆ่าไปสามคนแล้วก็เหลือสองก็ไม่พอพิธีกรรมก็ไม่สำเร็จอยู่ดี ก็เลยประกาศให้ ฝ่ายนักสืบแพ้ไปเลยแล้วกฎพิเศษก็หลังจากพิธีกรรมถูกหยุดยั้ง ก็ให้เอา โทเค็นผู้เฒ่าออกให้หมดเลย แล้วก็ผลกระทบต่างๆที่เกิดกับผู้เฒ่าก็จะไม่ส่งผลออกประมาณนั้นนะ ต่อไป action พิเศษประจำด่าน Escort Ender ก็คุ้มครองผู้เฒ่าก็ถ้าเราอยู่พื้นที่เดียวกับ ผู้เฒ่า ให้ทอยเต๋าใช่ไหมถ้าได้สำเร็จสองบวก ก็ ตอนนี้เราก็คุ้มครองผู้เฒ่าแล้วก็คือให้เอาโทเค็นผู้เฒ่าอ่ะมาไว้บนบอร์ดผู้เล่น แต่ว่าเราสามารถคุ้มครองได้ครั้งละคนเนาะ เราถ้าเกิดว่า ผู้เฒ่านี้เรา trade ไม่ได้ด้วยไม่ใช่สิ่งของ <laughs> ถ้าเกิดเราแบบไปคุ้มครองเขาแล้วเราก็ต้องคุ้มครองตลอด แต่ว่าเราสามารถ drop เขาในพื้นที่ที่เราอยู่ได้ แต่ทีนี้พอ drop ปุ๊บเวลาจะไปคุ้มครองใหม่มันก็ต้องมาทอยเต๋ากันอีกไงใช่ไหม ก็ประมาณนั้น แล้วก็นักสืบที่คุ้มครอง ผู้เฒ่าตาย ก็จะให้วางโทเค็นผู้เฒ่าลงตรงพื้นที่นั้นด้วยประมาณนั้น แล้วก็อีก action หนึ่งก็คือ Sense of the Boat สามารถทำได้ เฉพาะตอนที่อยู่ในห้อง Lantern นะก็คือเอาผู้เฒ่าที่อยู่ บนเรือทั้งหมดออกจากเกม เนาะก็คือเราสามารถส่งเขาออกไปนอกเกาะได้แล้วเดี๋ยวมาดูแผนที่กันสักนิดอ่ะ นี่คือแผนที่เราก็เอาตรงนี้เรือมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็คือเราต้องพาผู้เฒ่าเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ปึ๊บปึ๊บ เยอะแยะเลย สองตระกูลเรียกตระกูลดำกับตระกูลขาวแล้วกันนะ <laughs> เนี่ยเราต้องพาตระกูลดำสามตัวมาที่เรือตระกูลขาวสามตัวมาที่เรือพอมาที่เรือครบหกคนแล้วเราก็มาที่ห้องตรงนี้เราก็กดสวิตช์ก็คือใช้ action ปล่อยเรือ แล้วถ้าเกิดว่าผู้เฒ่าอ่ะมาอยู่ในห้องนี้ catacomb เนี่ยเมื่อใดเวลาเทพโบราณเคลื่อนที่ก็คือตายเลยเพราะฉะนั้นต้องรีบ ถอยห่าง ออกมาแต่ก็นั่นแหละมันก็พอตายได้บ้างไงเพราะว่ามันมีห้าคนใช่ไหมเราเอาแค่สามเออประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูมอนกันบ้าง มอนในฉากนี้ก็จะมีดิวันดิวันก็เหมือนเดิมถ้ามันสร้างบาดแผลใส่เราได้ มันก็จะเรียกเพื่อนมันมาประมาณนั้นแล้วก็คาโทเนียนไอตัวนี้เต่าดำสี่เต่าเขียวหนึ่ง ก็เหมือนเดิมไอตัวนี้ก็จะตีตีเป็นหมู่ใช่ไหมตีเป็นหมู่โดนทุกคนทั้งในช่องที่มันอยู่และช่องติดกันไอตัวนี้ดุ เลือดแปดด้วยโหดโอ้จบด่านนี้ ต่อไปด่านสุดท้ายของซีซั่นหนึ่งนะฉากหก Unspeakable Hour อ่ะบอกไม่ได้ว่าเป็นเวลาไหน ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นก็เนี่ยด่านเนี้ย เนื้อเรื่องมันก็บอกว่าเป็นสถานีวิจัยที่ แปลกประหลาดมากก็มีกระจกไปทั่วทุกหนแห่งเลย แล้วก็ มันอธิบายไม่ได้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพระจันทร์อยู่ๆมันก็เปลี่ยน หมุนหมุนอย่างรวดเร็วเลยจากเป็นพระจันทร์เต็มดวง ก็มาเป็นพระจันทร์เสี้ยวมาเป็นพระจันทร์ อะไรอ่ะแบบ มืดอ่ะก็คือเนี่ยพระจันทร์มันจะหมุนวนอย่างรวดเร็ว เออเดี๋ยวก็เต็มดวงเดี๋ยวก็เป็นพระจันทร์เสี้ยวเดี๋ยวก็หายไป อ่ะ วิธีหยุดยั้งพิธีกรรมนี้ ก็คือเราจะต้องอ่า มีโทเค็นแสงจันทร์ สามอัน แล้วก็ผ่านไปที่ห้องหอดูดาว ใช่ไหม ในระหว่างที่พระจันทร์เต็มดวงพิธีกรรมก็จะถูกทำลาย เดี๋ยวจะมาดูกันอีกที ว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ เมื่อเทพโบราณเคลื่อนที่ ให้ เปลี่ยน เฟสพระจันทร์อ่ะหนึ่งหนึ่งครั้งก็คือเฟสพระจันทร์อ่ะมันจะมีตอนแรกเป็นเต็มดวงใช่ไหมแล้วก็เป็นพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็เป็นพระจันทร์มืดแล้วก็เปลี่ยนพระจันทร์เสี้ยวพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เสี้ยวพระจันทร์มืดพระจันทร์เสี้ยวพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยเฟสมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วนอกจากไอ้เทพโบราณเคลื่อนที่เปลี่ยนเฟสแล้วมันจะมี เหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่จะทำให้เนี่ย เฟสพระจันทร์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะเรามาดู action พิเศษประจำด่านกัน Adjust Mirror อ่า เคลื่อนที่พระจันทร์แสงจันทร์นะที่ไม่ใช่ด้านมืด คือมันจะมีโทเค็น ที่มันเป็นโทเค็นแสงจันทร์อะ ถ้าพลิกมันก็จะเป็น มืดถ้าพลิกมันก็จะเป็นแสงจันทร์นะประมาณนั้น ก็ อันนี้มันเคลื่อนได้เฉพาะแสงจันทร์ถ้าเกิดเป็นด้านมืดมันจะเคลื่อนไม่ได้ก็เคลื่อนหนึ่งช่อง เคลื่อนแสงจันทร์ที่อยู่ห่างจากตัวหนึ่งช่องให้ ห่างจากเรา ไปได้หนึ่งช่องอ่ะประมาณนั้นก็เคลื่อนมันหนึ่งช่องแล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็คือ Moon Magic ทำได้เฉพาะที่ไอหอดูดาว ลึกเคลื่อนที่ อ่าเฟสพระจันทร์หนึ่งเฟสก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็จาก เต็มดวงมาเป็นพระจันทร์เสี้ยวจากพระจันทร์เสี้ยวก็มาเป็นพระจันทร์มืดอ่ะก็แล้วแต่เนาะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วทีเนี้ย แต่ละเฟสอ่ะมันก็จะส่งผลต่อแสงจันทร์ เดี๋ยวมาดู อ่ะอันนี้คือแผนที่เดี๋ยวเมื่อกี้พูดแล้วจะงงก็คือเนี่ยมันจะมีโทเค็น มันจะมีโทเค็นแสงจันทร์อยู่สามอัน ใช่ไหม ซึ่งมันก็อยู่ตั้งตั้งอยู่ตรงพวกนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหอ หอดูดาว แล้วทีนี้อ่ะพลิกกลับมาดูตรงนี้อีกที ถ้าเกิดว่ามันเป็นพระจันทร์เต็มดวงอ่ะ ไอโทเค็นแสงจันทร์มันจะ หงายเป็นด้านแสงจันทร์สามอันเลย แต่พอตอนเป็นจันทร์เสี้ยวตรงนี้ มันเรียกว่า first quarter ใช่ไหม มันจะเอา แสงจันทร์สองอันคว่ำลงก็จะกลายเป็นความมืด สรุปตรงนี้มันจะเป็นมืดสองสว่างหนึ่ง ถ้าเป็นตรงนี้ก็คือมืดสามเลย ส่วนตรงนี้จะเป็น สว่างสองมืดหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็เป็นสว่างสาม งงไหม ตอนเล่นก็งงเหมือนกัน <laughs> แล้วมันก็จะมีไอ้ไอ้ไอ้ตัว marker นิดนึงก็คือให้เอามาวนตรงนี้ ตอนเล่นนี่จะค่อนข้างงง บางทีเล่นไปแล้วก็จบจบ phase แล้วก็อ่าบางทีก็ลืมเลื่อนไอ้นี้อะไรเงี้ย ก็จะค่อนข้างสับสนด่านนี้ แต่สรุปก็คือว่า เก็บแสงจันทร์ให้ได้สามแสงจันทร์ แล้วก็ เนี่ยเก็บแสงจันทร์ให้ได้สามแสงจันทร์ แล้วก็เอามาส่งไว้ที่หอดูดาว ก็จะเป็นการทำลายพิธีกรรมได้ อ่ะ ก็จบไปแล้วกับ Cthulhu Death May Die ซีซั่นหนึ่งทั้งหกด่าน เป็นไงบ้างครับ ฟังแล้วก็งงๆนะ <laughs> ตอนเล่นก็งงเหมือนกัน เล่นไปก็ต้องมาเนี่ย เล่นไปก็ต้องมานั่งอ่าน เอ๊ะ มันกดว่ายังไงนะด่านนี้ เอ๊ะ มันอย่างนี้ทำได้หรือเปล่า อะไรเงี้ย เออ ก็จะงงๆหน่อย เล่นครั้งแรกอะนะ ถ้าเล่นครั้งแรกผ่าน พอมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ ก็ ก็ไม่ยากแล้ว พอเราก็จะรู้แล้วว่ามันต้องทำอะไรในฉากนี้ เออ ก็เอาเป็นว่า จบ เล่นแล้วเล่าให้ฟังกัน เดี๋ยวต่อไป มันจะมีซีซั่นสอง แล้วก็จะมี อ่า เค เอส Exclusive เนาะ ของไอเนี้ย ด้วยอีกหลายด่านเลย สี่ด่านมั้งจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมารีวิวบอสกันอีก ยังไงก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ